เร็วพี่ดิ้งต้องทำตามที่ผมพูดโอเคโอเคคุณว่าว่าต้องปีนตรงีขั้นประตูเซฟพี่ขอโทษเขามีโมลีเออให้เขาคลายเซฟทำไมไม่นโมลีอ่ะเออคุรู้ทุกทำไมอ่ะคุรู้คุรูู้ร้ว่าทำไมอ่ะมีบอลมีแม่นอ่ะดึงเลยให้เขาคลายเซฟไปดึงเลยไปดึงเลยครับปิดนี่ครับปิดไปพี่ดิ้งเขยิบไปไม่มีสปินผมไม่รู้ว่าท่อไหนผมมองได้ เห็นจริงแล้วไม่โอ้ไปดึงขโมลีเซฟอย่าเกินเอางั้นเลยเลยเออเอาไม้ไปเลยไม้ไอ้ไม้ข้างหลังนี่ก็ไม่เล่นไม่เล่นโอ้โหโอ้โหโอ้โหเล่นเขโมลีเซฟเร้วหน่อยยังไม่ลุกเลยผอข้ามไปไงนี่ฮะโอ้ผมไม่โดน 对、嗯，差不多这样子。那个单位代表，书